มหัศจรรย์ไพ่รัตนะ ราศีต่อไปราศีมังกร ไพ่ใบแรกที่จับได้พระแม่ธรณีเอาละครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านต้อนรับตรุษจีนนะคุณผู้ชมนะเดือนกุมภาวันนี้ครับคุณผู้ชมไพ่ใบแรกเป็นไพ่พระแม่ธรณี คุณผู้ชมการที่เราหากินอยู่บนพื้นปฐพีพิภพนี้นะฮะคุณผู้ชมครับ ความสำคัญที่สุดแล้วทำอย่างไรให้เราประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะฮะทำให้เรามีความมั่นคงสถาพรกับชีวิตของคุณผู้ชม การสักการะพระแม่ธรณีเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเราเริ่มจากต่างจังหวัดก่อน คุณผู้ชมฟังให้ดีครับวันนี้ครับเข้าศักราชใหม่แล้วก็เริ่มเข้าปีใหม่ต้อนรับตรุษจีนเช่นเดียวกันคุณผู้ชมจุดธูปสิบหกดอกหน้าบ้านปักลงพื้นธรณี หรือปักลงพื้นดินหน้าบ้านคุณผู้ชมหลังจากฟังคลิปของผมเสร็จ คุณผู้ชมอธิษฐานเลยนะครับตั้งสัจจะอธิษฐานให้ดีเชียวแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลบุญใดที่ข้าพเจ้าได้ทำมาข้าพเจ้าขออุทิศบุญนั้นให้แก่องค์พระแม่ธรณีขอให้นับแต่นี้บ้านหลังนี้ร้านค้าร้านนี้กิจการนี้จงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองตลอดทั้งปี สิ่งใดที่ข้าพเจ้าทำให้พระแม่ธรณีขุ่นข้องหมองใจลูกขอกราบอภัยต่อองค์พระแม่ธรณีอย่าลืมนะครับในเมื่อเราหากินบนปฐพีพิภพนี้แล้วการที่เราบูชาไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติดินฟ้าน้ำอากาศหรือแม้แต่พื้นดินก็ตาม การที่เราทดแทนบุญคุณแผ่นดินเนี่ย ความหมายของเรานะฮะคุณผู้ชมในไพ่รัตนะได้บอกคุณผู้ชมทุกครั้งเลยชาวราศีมังกรเป็นราศีที่กตัญญูเหมือนที่ผมบอกเมื่อเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วฮะคุณผู้ชมว่า ราศีมังกรเนี่ยเป็นราศีที่พี่น้องไม่ค่อยรักกัน ใครก็ไม่ค่อยรักแต่อย่าลืมนะครับเราเป็นมังกรเราต้องต่อสู้นะฮะเราต้องดิ้นรนนะฮะเราต้องฟันฝ่าอุปสรรคตรงนี้ด้วยพลังด้วยแรงใจของเราแล้วครั้งนี้ครับเมื่อไพ่พระแม่ธรณีเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรคุณผู้ชมมีโอกาสนะฮะสักการะบูชาขอขมาเหมือนวันลอยกระทงอ่ะแต่วันนี้เราขอขมาองค์พระแม่ธรณีก่อน นึกออกไหมฮะว่าเนี่ยเราเดินบนเนี่ยเราทิ้งของเสียนู่นนั่นนี่อะไรก็ขอขมากรรมกับท่านสักนิดหนึ่งให้ปีเนี้ยเป็นปีมงคลนะฮะกับคุณผู้ชมทำมามันจะได้ค้าขึ้นแล้วถ้าใครมีโอกาสเดินทางนะฮะสามารถสักการะบูชาองค์พระแม่ธรณีอย่าลืมเอาน้ำมนต์มาปะพรมบ้านเรือนใครจะเข้ากรุงเทพนะฮะ คุณผู้ชมบางคนนะปีใหม่นะเขาอยากไหว้องค์หลักเมืองแล้วเนี่ยต่อจากพระแม่ธรณีนี่เป็นองค์หลักเมืองนะผมจับไพ่มาผมยังตกใจนะเวลาคุณผู้ชมสักการะพระแม่ธรณีอย่าลืมอุทิศบุญให้ท่านนะครับแล้วเอาน้ำมนต์เนี่ยมาประพรมหน่อยใครจะเปิดร้านค้าใหม่ทำกิจการใหม่เอาน้ำมนต์พระแม่ธรณีเนี่ยแหละไม่ต้องไปเสียตังค์ที่ไหนคุณผู้ชมทำด้วยตัวเองแต่ต้องน้อมจิตไปนะแล้วตั้งจิตให้ดีนะครับปฏิบัติหน้าที่ให้ดีทำโดยความซื่อสัตย์สุจริตมาโดยตลอดซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานหลายคนครับผมดูผู้ประกอบการดูดวงผู้ประกอบการหลายท่านบางคนเขาประสบโอ้โหความสำเร็จนะบางคนเขาก็ประสบอุปสรรคเยอะแต่ที่ผมถามเขาเนี่ยทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยผมถามเขาว่าโอ้ยทำไงอ่ะเฮียให้ร้านค้าของเฮียเนี่ยขายมาได้ยี่สิบ สามสิบปีสี่สิบปีห้าสิบปีเนี่ยเฮียเขาก็บอกผมตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วทำด้วยความซื่อสัตย์ คุณผู้ชมเข้าใจคำนี้ใช่ไหมฮะแล้วชาวราศีมังกรเป็นราศีที่มีความซื่อสัตย์สูงอยู่แล้วฉะนั้นตรงนี้เราเติมพลังเติมเชื้อไฟตรงนี้อย่ายอมแพ้บางคนฟังคลิปผมเนี่ยโหจานเหนื่อย โหทำงานเหนื่อยมากเลยมีแต่เรื่องนู้นเรื่องนี้มีปัญหานู่นนี่นั่นมาเต็มบ้านไปหมดหมายทรงหมายศาลทะเลาะกับลูกทะเลาะกับผัวทะเลาะกับเมียโอ้โหพี่น้องมาทุกประตูเลยทำจิตใจให้ล่มๆคุณผู้ชมปีนี้ปีใหม่แล้วจุดธูปนะฮะขอขมากับพระแม่ธรณีสักนิดหนึ่งคุณผู้ชมเห็นไหมเวลาทหารเนี่ยนะฮะเขาไปรบกันเนี่ยเขาเอาดินมาไว้บนหัวนะ คุณผู้ชมเห็นไหมนั่นแหละเขาถือว่านี่คือแผ่นดินของเรานะฮะแผ่นดินเนี่ยเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของเราเราก็เหมือนกันชาวมังกรครั้งนี้อย่าให้พลาดสักการะบูชาพระแม่ธรณีสักนิดหนึ่งครับไพ่ใบที่สองศาลหลักเมืองคุณผู้ชมครับไพ่ศาลหลักเมืองไม่ได้เกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรหลายคนแล้วบางคนมาดูดวงที่บ้านเขาเป็นคนลัคนามังกรราศีมังกรเขาบอกแหมอาจารย์นี่นะก่อนมาหาอาจารย์นะฉันเพิ่งไปศาลหลักเมืองมาเลยนะไปไหว้หลักเมืองครั้งนี้ครับคุณผู้ชมไปเสริมความเป็นสิริมงคลสักนิดหนึ่งไปไหว้องค์พระหลักเมืองครับขอความมั่นคงเนี่ยจงบังเกิดขึ้นกับคุณผู้ชมเพราะตลอดระยะเวลาปีนี้และปีที่ผ่านมามังกรเหนื่อยนะฮะ คุณผู้ชมฟังให้ดีนะครับชาวราศีมังกรเหนื่อยมากกว่าทุกปีและปีนี้ต้องใช้กำลังนะครับต้องใช้หัวใจนะฮะต้องใช้สัพพะกำลังทั้งหมดกำลังใจทั้งหมดรวบรวมเลยแล้วเดี๋ยวอุปสรรคมันผ่านไปได้ไม่ต้องไปกังวลใจอย่าไปท้อกับมันครับอย่าไปสิ้นหวังกับมันเหมือนเหมือนเหมือนเราได้ฟังคำคมต่างๆตราบใดที่พระอาทิตย์ยังขึ้นทางทิศตะวันออกเรายังมีหวังเสมอ คุณผู้ชมนึกออกไหม อย่าไปท้อแท้มันทิ้งมันไปอย่าเอามันเข้ามาอยู่ในหัวใจโอ้โหวันนี้เครียดเหลือเกินฉันตกงานฉันไม่มีงานนู่นนี่นั่น คุณผู้ชมทิ้งออกไปเอาออกไปจากหัวใจให้หมดแล้วไพ่รัตนะและตัวผมเองเนี่ยพร้อมที่ให้กำลังใจกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับแล้วที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมครับองค์ศาลหลักเมืองเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของเมืองไทยแล้วใครยังไม่ได้ไปเลยนะ สองสาม ปีนะปีนี้นะฟังคลิปผมนะคุณผู้ชมไปให้ได้นะครับไปสักการะท่านสักนิดนึงแล้วตั้งจิตอธิษฐานว่าทำมาค้าขายเนี่ยก็จะทำด้วยความซื่อสัตย์ทำด้วยความรักทำด้วยความเมตตานะครับทำด้วยธรรมาภิบาลคุณผู้ชมบอกท่านแบบนี้เดี๋ยวความเจริญรุ่งเรืองจะบังเกิดขึ้นใครอยากเปิดร้านค้าใหม่เปิดกิจการใหม่นะครับอย่าลืมนะครับขอความเป็นมงคลเนี้ยต่อองค์พระหลักเมืองนะฮะช่วยคุ้มครองเนี่ยทำให้ร้านค้าเนี่ยบ้านเรือนของคุณผู้ชมเนี่ยนะฮะผ่านพ้นจากเพศภัยตรงนี้ได้เช่นเดียวกันไพ่ใบที่สามพระวิษณุคุณผู้ชมครับในเมื่ออุปสรรคมันเยอะไพ่รัตนะเหมือนเรือธงสำคัญของคุณผู้ชมครั้งนี้คุณผู้ชมไปสักการะบูชาพระวิษณุบอกให้ท่านตัดอุปสรรคให้กับคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งมีโอกาสไปให้ได้นะครับแล้วหลายๆครั้งยกตัวอย่างผมเนี่ยแหละบางทีผมมีปัญหาตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างคิดไม่ออกบ้างจะทำอะไรบ้างเวลาเราไปกราบองค์พระวิษณุเรารู้ว่าเรามีอุปสรรคที่อยู่ในตัวเราเนี่ย บอกท่านว่าให้ท่านตัดอุปสรรคตรงนี้ให้กับเรา คุณผู้ชมเชื่อไหมพอผมเดินออกมานะฮะจากพระวิษณุตรงเสาชิงช้าเนี่ยมันเบาเลยมันโล่งเลยนะและปัญหาอะไรที่มันถาโถมมานะมันหายวับไปกับตาเลย อันนี้เรื่องจริงนะคุณผู้ชมคนมาดูดวงกับผมเขาไม่เคยไปไหว้พระวิษณุเลยนะ บ้านเขาเนี่ยนะสามีเนี่ยนะฮะกลับบ้านไม่ค่อยตรงเวลาภรรยาก็ทำงานหนักทั้งคู่ลูกก็ดื้อ คุณผู้ชมฟังให้ดีนะเขามาจับไพ่พระวิษณุได้เขาบอกว่าตัดอุปสรรคให้แก่ข้าพเจ้าแล้วขอให้ครอบครัวเนี้ยกลับมารักกันอีกครั้งหนึ่ง คุณผู้ชมเชื่อไหมไม่เกินสามวันเจ็ดวันสามีก็พูดจาดีลูกก็ตั้งใจเรียนตั้งใจเขียนหนังสือตั้งใจเรียนหนังสือ บางทีปาฏิหาริย์เล็กๆน้อยๆมันไม่จำเป็นหรอกครับที่จะต้องมีปาฏิหาริย์อะไรที่มันยิ่งใหญ่ แต่บางทีไอ้ปาฏิหาริย์ตรงนี้มันเหมือนน้ำทิพย์ชโลมหัวใจเราทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจมีกำลังกายพร้อมที่จะฝ่าฟันกับอุปสรรคปีนี้มังกรเหนื่อยนะครับและปีที่ผ่านมาก็เหนื่อยเช่นเดียวกันเรายังมองไม่เห็นปลายทางเลยว่าชีวิตของฉันข้างหน้าชีวิตของเราข้างหน้าเนี่ยจะเป็นอย่างไร ขอให้ฟังไพ่รัตนะและทำตามที่ผมบอก คุณผู้ชมเชื่อเถอะครับ บางครั้งนะครับ อุปสรรคที่มันถาโถมเข้ามา มันจะทุเลาเบาบางได้ เราไม่มีโอกาสเดินทางครับ คุณผู้ชม สวดมนต์เจริญภาวนา ทำทานพุระจากความตนีแล้วนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจ ผมเชื่อเหลือเกินครับ ปัญหาตรงเนี้ยมันจะทำให้คุณผู้ชมก้าวพ้นได้บางคนเขาไม่มีสตุ้งสตางค์บางคนเขาไม่สามารถที่จะเดินทางได้ เขาฟังไพ่รัตนะเนี่ยแล้วเขาก็นั่งสมาธิ เขาฟังไพ่รัตนะแล้วเขาก็สวดมนต์แชร์ไปให้เพื่อนสมาชิก คุณผู้ชมเชื่อไหมครับ เรื่องดีๆมันค่อยๆเริ่มต้นขึ้น ค่อยๆเข้ามาหาเขา แล้วเนี่ยแหละครับ คือหัวใจสำคัญเหมือนที่ผมบอกคุณผู้ชมว่าไม่ต้องมาดูดวงกับผม ไปทำตามคลิปครับ ทำตามที่ผมบอกเนี่ย และไม่ต้องเสียตังค์ด้วย เก็บตังค์ตรงนี้ไว้ เอาไว้ให้คุณพ่อคุณแม่ เอาไว้ให้ลูกๆนะฮะ เอาไว้ให้สามีให้ภรรยาได้ใช้ได้กินกัน นี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญของไพ่รัตนะ แล้วนี่แหละครับ จะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยก้าวพ้นจากภัยพิบัติครั้งนี้ได้ เอาละครับ คุณผู้ชมครับ น้ำมันนวดหมอหัวโตนะครับ คุณผู้ชม โอ้โห หลายท่านใช้นี่นะ แหม ตอนนี้น้ำมันนวดหมอหัวโตเนี่ยแผงฤทธิ์น่าดูเลยนะ คุณผู้ชมนะ เวลาใช้นะ นั่งสมาธิสวดมนต์นะครับ หรือเวลาหลับนอนเนี่ยแก้อาการปวดคลายอาการเมื่อย แม่คุณผู้ชมผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณจริงๆนะครับ กับผลิตภัณฑ์น้ำมันนวดหมอหัวโต หลายท่านใช้นะครับ ติชมนะครับ โอ้โห เยอะแยะเลย ผมกราบขอบพระคุณจริงๆ แล้วทางท่านเจ้าของเนี่ยท่านเป็นคนใจบุญ ไม่ว่าจะทำบุญกับเหล่าสมณะชีพราหมณ์นะครับ เหล่าพระภิกษุสงฆ์โรงพยาบาลสงฆ์ต่างๆ ช่วยเหลือศพยากไร้มูลนิธิเด็กและคนชรารวมกระทั่งถึงหมาแมวถ่ายชีวิตโคกระบือ โอ้โห คุณผู้ชม งานนี้นอกจากจะหายปวดหายเมื่อยแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ ก็ได้ทำบุญทำกุศลด้วย อย่าลืมนะครับ หลายท่านที่ผมบอกไปเมื่อคลิปเดือนที่แล้วที่ผ่านมาบอกว่าซื้อไปให้คุณแม่นะ คุณผู้ชมนะ โอนตังให้คุณแม่ด้วยนะ อย่าให้คุณแม่เขาจ่ายเงินเองนะ เดี๋ยวเขาจะมาต่อว่าผม แล้วครั้งนี้ครับ ลูกกตัญญูทุกท่านซื้อให้คุณแม่ได้ใช้สอยกันหลายครัวเรือนเลย ไม่ว่าจะปวดหลังปวดขา ไปวัดวาอารามขึ้นบนไดวัดไปทำบุญสูงสูงหลายท่านใช้ก็เขียนมาบอกผมว่าโอ้โหมันหายปวดจริงๆ คุณแม่ท่านหนึ่งนะครับ ท่านบอกผมว่าอาจารย์อีชั้นเนี่ยนะซื้อน้ำมันแกไปนะและอีชั้นก็ไปให้ร้านหมอนวดเลยนะ นวดให้นะ ปกติเขาจะเอาเอายาหม่องเนี่ยผสมกับออย โอ้โห เวลากดทีแรกก็เจ็บ กดทีสองนี่โคตรเจ็บเลย แต่พอใช้น้ำมันนวดหมอหัวโตครับ กดโดนเส้นครั้งแรกมีความรู้สึกเจ็บ พอกดครั้งที่สองอาการตึงของเส้นต่างๆหายเป็นปลิดทิ้ง คุณผู้ชมอย่าได้พลาดแต่ถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็ต้อง โอนเงินก่อนแต่ถ้าใครอยากเก็บปลายทางก็เข้าไปที่ Shopee ได้เลยครับคุณผู้ชมแล้วครั้งนี้ผลิตภัณฑ์หมอหัวโตขออำนวยชัยอำนวยพรทุกท่านให้หายจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วยคิดสิ่งใดสมปรารถนาเฮงเฮงปังปังทุกท่านครับเรามาดูไพ่แห่งการทำบุญครับไพ่ใบแรกห่มผ้าพระประธานแม่โว้ยคุณผู้ชมไพ่ใบแรกก็ห่มผ้าพระประธานซะแล้วคุณผู้ชมครับผมจะเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งให้คุณผู้ชมฟังครั้งหนึ่งนะฮะอ่ะ <laughs> เล่าหลายคนเขาบอกแหมเรื่องเล่านี่นะอีตามหมอดูนะไพ่รัตนะเนี่ยนะแหมเรื่องเล่ามันเยอะจังเลยนะคุณผู้ชมผมไปห่มผ้าพระ นะฮะพาเอางี้พาพาพาคนไปผู้มีพระคุณผมคนหนึ่ง นะฮะพาไปห่มผ้าพระที่วัดกลางบางซื่อไปห่มผ้าหลวงพ่อพระการ คุณผู้ชมเชื่อไหม เขาขอพรอยู่ข้อหนึ่งว่าให้ร้านค้าของเขาเนี่ย นึกออกไหมฮะ ผ่านพ้นเนี่ยจากวิกฤตครั้งนี้ได้แล้วขอให้กู้แบงก์กู้ธนาคารผ่าน ให้ธนาคารเข้ามาช่วยแหละถ้าไม่มีเข้ามาช่วยเจ๊งแน่ เผอิญครับคุณผู้ชม แม่ของภรรยาเขา ขายที่ได้แบงค์มันไม่ช่วยนะ <laughs> ติดแบ็คลิสต์ <laughs> แหมจานแบงค์มันจะช่วยไหมบอกแหมไปติดหม้อหุงข้าวแบ็คลิสต์เงี้ยแบงค์มันไม่ให้หรอกครับแบงค์บอกไม่ได้ไม่ได้ แม่ภรรยาเขาเผอิญขายตึกได้แถวห้วยขวาง คุณผู้ชมเอ้ยเขารอดพ้นจากอุปสรรคนั้นจากการห่มผ้าพระประธานที่วัดกลางบางซื่อห่มผ้าหลวงพ่อพระการ คุณผู้ชมเชื่อไหม ถ้าคุณผู้ชมเชื่อคุณผู้ชมลองไปทำดูแต่ถ้าใครเดินทางไม่ได้คุณผู้ชมห่มผ้าพระแถวบ้านของคุณผู้ชมแล้วขอนะฮะ ว่าปัญหาเนี่ยที่มันเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรโอ้โหตอนนี้มังกรปัญหาเยอะนะขอให้ผ่านพ้นให้ได้ด้วยการถวายผ้าห่มผ้าพระนี้แต่ถ้าใครมีสตุ้งสตางค์นะครับจะเดินทางนะฮะไม่ว่าจะเป็นซัมบอกกงนะฮะหรือว่าหลวงพ่อโตนะฮะ วัดกัลยานะครับอยุธยาหรือแม้แต่กระทั่งสุพรรณบุรี แต่ถ้าใครเดินทางไม่ได้ก็เอาผ้าสักผืนหนึ่งเนี่ยฮะซื้อจากร้านสังฆภัณฑ์แล้วห่มสักนิดหนึ่ง ตั้งจิตตั้งใจให้ดีอย่าขอท่านอย่างเดียวนะครับคุณผู้ชมต้องอธิษฐานแบบนี้ด้วยและนับแต่นี้ข้าพเจ้าจะเป็นคนดีทำมาหากินด้วยความซื่อสัตย์สุจริต นึกออกไหมฮะและ ช่วยเหลือเหล่าพระภิกษุสงฆ์และเหล่าสมณชีพราหมณ์ คุณผู้ชมอธิษฐานแบบนี้ ขอแบบนี้ปัญหาต่างๆจะผ่านพ้นได้ ไพ่ใบที่สองตีระฆัง คุณผู้ชมครับเมื่อคุณผู้ชมทำบุญทำทานเสร็จเรียบร้อยแล้วครั้งนี้ประกาศให้ชาวโลกเขารู้สักนิดหนึ่งให้รู้ทั้งสามดินแดนโลกธาตุเลยสวรรค์มนุษย์ใต้พิภพ คุณผู้ชมบอกเลยว่าข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้วันนี้ได้มาทำบุญที่วัดนี้ตรงนี้ บอกเขาสักนิดหนึ่งโดยการตีฆ้องตีระฆังหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ต้องบอกให้ได้ประกาศให้ได้ให้เราทวยเทพนะครับและผู้คุมวิญญาณหรือแม้แต่กระทั่งสุวรรณนะฮะที่เขาคอยบันทึกความดีของคุณผู้ชมไปกระตุ้นเขาสักนิดหนึ่งเสริมสักนิดหนึ่งการตีระฆังนะครับเป็นสัญลักษณ์นะครับให้กับชาวราศีมังกรว่าอย่างน้อยๆกระตุ้นสักนิดหนึ่งเอาเสียงระฆังเนี่ยเข้าไปในหัวใจ นะครับไอหัวใจที่มันบาดเจ็บหัวใจที่มันพ่ายแพ้หัวใจที่มันหน่ายเหนื่อยตรงเนี้ยไอเสียงระฆังตรงเนี้ยมันจะได้ทำลายไอความอะไรที่มันพวกเนี้ยอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยออกไปจากคุณผู้ชมทั้งหมดตรงนี้สำคัญผมให้กำลังใจ ชาวราศีมังกรเพราะเพื่อนผมชาวราศีมังกรเยอะผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาดูดวงก็ชาวราศีมังกรเยอะน้องๆทำงานนะฮะบริษัทห้างร้านรัฐวิสาหกิจต่างๆข้าราชการต่างๆก็ราศีมังกรเยอะและนี่ห่วงเหลือเกินห่วงด้วยหัวใจเลยแล้วไพ่ใบสุดท้ายทำบุญกับบิดามารดา อย่าได้พลาด พระในบ้าน ที่เราต้องกราบต้องเคารพต้องบูชาก็คือคุณพ่อคุณแม่ใครคุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ปีใหม่ไม่ได้ไปตรุษจีนนี้ไปหาท่านนิดหนึ่งไปกราบท่านซะหน่อยไปกราบที่เท้าท่านไปกราบที่ตักท่านไปกอดท่านสักนิดหนึ่งบอกแม่จ๋าไม่ต้องเป็นห่วงนะพ่อจ๋าไม่ต้องเป็นห่วงหนูตั้งใจทำงานนะเดี๋ยวกลับไปเที่ยวนี้นะนะเดี๋ยวหนูจะเอานู่นเอานี่เอานั่นไปฝากนะแม่นะบ้านมันนะตอนนี้นะมันต้องซ่อมแซมนะเดี๋ยวหนูเก็บตังค์เดี๋ยวหนูมาทำให้หนูมาซ่อมให้นะ ไปบอกท่านครับคุณผู้ชม นำความรักนำความปรารถนาดีไปให้คุณพ่อคุณแม่แล้วเวลาท่านให้ศีลให้พรคุณผู้ชมนะคุณผู้ชมสาธุรับเข้ามาเลย แล้วเดี๋ยวพรอันเป็นมงคลที่เกิดจากคุณพ่อคุณแม่ของคุณผู้ชมเนี่ยจะบังเกิดขึ้น แล้วมันจะสำเร็จขึ้น และทุกสิ่งทุกอย่างเวลาจะเริ่มต้นทำอะไรมันก็จะง่ายดายขึ้น คุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับราศีมังกรเดือนกุมภามาแล้วฝากแชร์คลิปตรงนี้ให้เพื่อนๆสมาชิกไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไลน์ต่างๆให้เขาได้รู้สักนิดหนึ่งนะครับว่าเขาต้องทำอะไรอย่างน้อยบอกบุญเขาครับบอกวิธีทำบุญเขาแล้วอานิสงส์ตรงนั้นจะส่งถึงเพื่อนสมาชิกทั้งลัคนาและราศีมังกรทุกท่านครับ